สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำแกงอ่อมเนื้อทานกันนะคะ เนื้อในที่นี้ก็คือเนื้อควายค่ะ หญิงมอซื้อมาจากตลาด ส่วนน้ำพริกนั้นหญิงมอจะใช้น้ำพริกสำเร็จนะคะ น้ำพริกที่ซื้อมานี้คือน้ำพริกลาบนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาขายกันถุงละ 5 บาทค่ะ แต่หากเราซื้อยกแผงก็จะราคาประมาณ 20 บาทค่ะ ใครที่ชอบกะปิก็เอากะปิมาผสมกับน้ำพริก ส่วนใครที่ชอบปลาร้าก็เอาปลาร้ามาผสมก็ได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้จะผสมปลาร้าสับนะคะ หลังจากที่หญิงมอหั่นเนื้อเป็นชิ้นๆ เตรียมน้ำพริกและปลาร้าสับแล้ว เดี๋ยวหญิงมอจะเตรียมผสมน้ำพริกกับปลาร้าสับให้เข้ากันไว้นะคะ นี่คือหน้าตาของน้ำพริกที่ผสมปลาร้าสับแล้วเรียบร้อยค่ะ เราจะต้มน้ำเปล่าให้เดือดไว้ครึ่งหม้อนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วจึงยกหม้อลงจากเตา แล้วเปลี่ยนหม้อใบใหม่นำเนื้อมาคั่วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำหรือว่าใส่น้ำพริกรอมันหอม ค่อยเติมน้ำพริกลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ น้ำของเนื้อจะออกมาเป็นน้ำขลุกขลิกค่ะ จากนั้นจึงเติมน้ำเปล่าที่เราต้มให้เดือดเมื่อกี้ มาเติมลงไปทีละนิดทีละนิดค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเนื้อมีกลิ่นหอมแล้ว จึงเทน้ำที่เหลือไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นจึงใช้ไฟกลางอ่อมไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อจะเปื่อยนะคะ พยายามเทียวมาดูแล้วก็ตักฟองมันทิ้งค่ะ เมื่อเราชิมเนื้อเปื่อยแล้วจึงเติมใบมะกรูดลงไปแล้วปิดไฟค่ะ คนให้ใบมะกรูดจมน้ำ จากนั้นจึงตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ การกินแกงอ่อมต้องกินตอนร้อนๆนะคะ ถึงจะอร่อย นี่คือหน้าตาของแกงอ่อมค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าแกงอ่อมสูตรของหญิงมอจะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หาซื้อน้ำพริกตามตลาดมา เติมกะปิหรือปลาร้าตามใจชอบ ก็สามารถทำแกงอ่อมทานเองที่บ้านได้ค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วอยากให้หญิงมอนำเสนออาหารภาคเหนือประเภทไหน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ